สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซมบูบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะครับผลงานเมื่อวานจอร์เจียทีเด็ดของผมเลยโคตรมั่นใจนะฮะเห็นกดไทยไป 8-0 นะครับเมื่อวานก็ยังฟอร์มแรงอย่างต่อเนื่องกดไซปรัสไป 4-0 นะครับผมกินเต็มไปนะสำหรับทีเด็ดใน LINE แอดเมื่อวานนี้นะครับผมใครยังไม่ได้แอดด่วนนะครับและแอดบอม88นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ฮะและอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องผมทาง YouTube เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 16 ตุลาคมครับยังอยู่ในช่วง FIFA Day เหมือนเดิมนะมีวันพรุ่งนี้วันอังคารอีกวันนึงเป็นวันสุดท้ายนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกทั้งสิ้นนะที่ผมหยิบยกมาคุยกันนะครับทั้ง 5 คู่วันนี้เตะพร้อมกันครับเวลา 1:45 น.ฮะเบลเยียมเปิดบ้านเจอสวีเดนบอสเนียเปิดบ้านเจอโปรตุเกสกรีซเปิดบ้านเจอเนเธอร์แลนด์ไอซ์แลนด์เปิดบ้านเจอลิกเกนสไตน์และลักเซมเบิร์กเปิดบ้านเจอกับสโลวาเกียนะครับผม5คู่วันนี้นี่ต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่คู่ใหญ่อะไรมากมายนะครับผมแต่ว่าผมว่าน่าลงทุนนะเอาตรงๆพอไปดูข้อมูลมาแล้วโดยคู่ที่ผมยกให้เป็นคู่ทีเด็ดสำหรับจัดกิจกรรมทายผลสกอร์ในคลิปนี้ครับเบลเยียมกับสวีเดนเลยฮะใหญ่สุดละสำหรับวันนี้นะไม่มีใหญ่กว่านี้ละคิดว่าจบเท่าไหร่ครับเบลเยียมกับสวีเดนคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับใครทายถูกมารับรางวัลจากผมทางไลน์แอดได้เลยฮะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับโดยคู่แรกครับผมขอไปเริ่มที่กลุ่ม B กันก่อนเลยนะครับไปที่กรุงเอเธนครับกรีซเปิดบ้านเจอกับเนเธอร์แลนด์นะฮะเจ้าถิ่นกรีซเนี่ยไม่ธรรมดานะครับผมรอบนี้เนี่ยพวกเขามีถึง12คะแนนจากการลงสนาม6นัดนะครับเป็นรองจ่าฝูงนะครับคะแนนมากกว่าเนเธอร์แลนด์ด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยแข่งน้อยกว่านัดหนึ่งแต้มตามอยู่3คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นี่ต้องบอกว่าสำคัญอย่างมากกับเนเธอร์แลนด์นะคือถ้าเกิดพวกเขาชนะได้เนี่ยก็จะเขาเรียกว่าไงแต้มเท่ากับกรีซเลยแต่ประตูได้เสียไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าต้องดูจบแมตช์นี้อีกแมตช์หนึ่งนะครับขณะเดียวกันถ้ากรีซเกิดบังเอิญชนะเนเธอร์แลนด์ได้นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าโอกาสเข้ารอบนี่โคตรจะสดใสเลยตัดฝรั่งเศสทิ้งไปนะเพราะว่าทางฝั่งทีมตาไก่เขา18คะแนนนะลอยลำไปเรียบร้อยแล้วนะครับผลงานของทั้ง2ทีมช่วงหลังครับกรีซก็ดูดีกว่าด้วยนะฮะ2นัดหลังสุดนี่พวกเขาชนะรวดนะครับจากการชนะยิบรอลตาร์ 5-0 แล้วก็ชนะไอร์แลนด์ 2-0 นะครับแต่การเจอกับเนเธอร์แลนด์นัดล่าสุดนี่ต้องบอกว่ากรีซแพ้นะแพ้ไป0-3นะครับที่อัมสเตอร์ดัมคราวนี้มาเล่นที่เอเธนบ้างเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับขณะที่เนเธอร์แลนด์นี่5นัดหลังชนะ2แพ้3เกมนะฮะผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทำแต้มหล่นไปเยอะเหมือนกันนัดล่าสุดในแพ้ฝรั่งเศส1-2นะครับโดยทั้งคู่เนี่ยเจอกันค่อนข้างจะบ่อยนะเพราะว่าในระดับชาตินี่มันเป็น tier เดียวกันอยู่แล้วเจอกันบ่อยไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกฟุตบอลยูโรฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกอะไรพวกนี้นะฮะ ถ้าเอาแค่เฉพาะในช่วง 20 ปีหลังสุดละกันเจอกันทั้งหมด 4 เกม สูสีนะครับเนเธอร์แลนด์ชนะ 2 กรีซชนะ 2 เกมนะฮะถือว่าคู่นี้นี่ไม่ขาดกันเท่าไหร่และสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งคู่ก็ถือว่าค่อนข้างจะฟิตเต็มถังกันเลยทีเดียวนะครับกรีซนี่แบบว่าแน่นๆเลยโดยเฉพาะแผงหลังครับผมมีคอนสแตนตินอส มาโรปานอสนะฮะจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ทางด้านของคอนสแตนตินอสซิมิคาสนะฮะผมแบ็กซ้ายจากลิเวอร์พูลอันนี้ลงสนามได้แน่ๆขณะที่แนวรุกครับก็จะได้ดาวเตะจากโอลิมปิกอสครับอย่างจอร์จิออสมาซูรัสครับผมลงเล่นกับดาวเตะจากศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับอย่างจอร์จิออสเกียคูมาคิสนะฮะเล่นอยู่กับแอตแลนตายูไนเต็ดนี่ยิงกระจุยนะยิงแบบเกือบ20 ลูกแล้วเนี่ยยังไม่จบฤดูกาลเลยก็ถือว่ากรีซชุดนี้ใช้ได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของทีมเวิร์กแล้วก็ความเหนียวแน่นในเกมรับส่วนเนเธอร์แลนด์นี่คงไม่ต้องพูดถึงนะแน่นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไล่มาตั้งแต่แผงหลังอย่างเวอร์กิลฟันไดกับนาธานอาเก้ตรงกลางก็มีทั้งมาเตนเดอรูนเดนเซลดุมฟี่นะครับผมอะไรพวกนี้แผงเกมรุกก็มีวอลเวกฮอสนะครับผมรวมไปถึง ดาวรุ่งอย่างฮาวิซิมมอนด้วยที่เล่นอยู่กับอาร์เบไลซิกนะครับผมจริงๆเนเธอร์แลนด์เนี่ยผมว่าแค่ยี่ห้อนี้ก็รู้ว่าเก่งอยู่แล้วนะครับผมผู้เล่นนี่ดีๆเยอะฮะเพียบครับแล้ววันนี้เรื่องนึงที่น่าสนใจครับคือกุนซือของทั้ง2ทีมครับทางฝั่งกรีซเนี่ยจะเป็นกุสตาโวโปเยขณะที่ทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ครับจะเป็นโรนัลคูมันซึ่งทั้งคู่ครับเคยเจอกันแล้วในฐานะของทั้งนักเตะแล้วก็ในฐานะของโค้ชนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในฐานะของโค้ชเนี่ยทางฝั่งของกุสตาโวโปเยอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเอาสักเท่าไหร่ครับครั้งนั้นนะครับโรนัลคูมันเนี่ยคุมเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็โปเยคุมซันเดอร์แลนด์ครับตอนนั้นเองนะฮะเซาท์แฮมป์ตันของคูมันเนี่ยถล่มซันเดอร์แลนด์ของกุสตาโวโปเยไปเละเทะฮะ8-0 ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 2014 นะครับไม่รู้ว่าจะยังหลอนอยู่หรือเปล่านะ8 ปีที่ผ่านมาแต่ถ้าเอาตรงๆครับณขณะนี้เองเนี่ยกรีซถือว่าดีกว่าไม่ใช่สิแย่กว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยสถานการณ์ดีกว่าเนเธอร์แลนด์ด้วยซ้ำไปแถมได้เล่นในบ้านด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งจริงๆผมแอบเชื่อนะว่าลูกทีมของกุสตาโวโปเยเนี่ยขอแค่เสมอก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็น่าพอใจแล้วนะอย่างน้อยรั้งอันดับ2ต่อไปได้ตัดแต้มเนเธอร์แลนด์ได้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดผมดูจากฟอร์มเนเธอร์แลนด์ในการที่แพ้ฝรั่งเศสนะนี่แพ้เลยนะเมื่อแมตช์ที่แล้ว1-2ครับก็ต้องบอกว่าสู้ได้ดีเลยนะครับผมเกมรุกนี่วูบวาบน่ากลัวเลยทีเดียวนะผมมองว่าวันนี้นะต่อให้กรีซเล่นในบ้านครับแต่เนเธอร์แลนด์ครับดูแล้วมีความตั้งใจมากกว่าเพราะว่าพวกเขาต้องชนะเท่านั้นทีมหนึ่งเล่นแบบเสมอก็ได้ไม่เป็นไรครับแต่อีกทีมนึงนี่มึงต้องชนะเท่านั้นเลยนะเพราะถ้าแมตช์นี้เนี่ยพลาดให้กรีซอีกนี่แทบจะโอ้โหแม่ช้อยเก็บฉากเลยครับวันนี้เนเธอร์แลนด์น่าจะใส่เต็ม max แน่ๆต่อให้ต้องบุกมาเยือนก็ตามและถ้าพูดถึงเกรดกุนซือผมก็ยังเชื่อมั่นในกุนซือโรนัลด์คูมันเนี่ยมากกว่าทางฝั่งของกุสตาโวโปเยด้วยนะฮะยังไงซะผมยังแอบคิดลึกๆว่าแชมป์กับรองแชมป์กลุ่มน่าจะเป็นฝรั่งเศสกับฮอลแลนด์นะกรีซไม่น่าจะได้เข้านะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆวันนี้กรีซต้องแพ้สถานเดียวนะครับอัตราต่อรองคู่นี้ครับทีมเยือนฮะบุกมาต่อครึ่งลูกก็ถือว่าเป็นราคาน่าวัดใจเลยนะเอาเป็นว่าสำหรับนักลงทุนผมมองว่าอยู่เนเธอร์แลนด์แล้วกันนะเชื่อว่าเก็บ3คะแนนได้ครับไม่รู้แหละสกอร์เท่าไหร่แต่บุกมาชนะแน่ๆนะฮะ คราวนี้ถัดไปเนี่ยเราไปอยู่ที่กลุ่ม J แบบยาวๆเลยนะ 3 คู่เลยนะ ทั้งบอสเนีย โปรตุเกส ไอซ์แลนด์ ลิกเกนสไตน์ แล้วก็ลักเซมเบิร์ก สโลวาเกียนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากคู่ใหญ่สุดก่อนแล้วกันนะ บอสเนียเฮอร์เซโกวีนาครับ เปิดบ้านเจอกับโปรตุเกสนะครับ คู่นี้เตะที่เมืองเซนิกาประเทศบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาครับทั้งฝั่งทีมเจ้าถิ่นบอสเนียครับ 7 นัดมี 9 คะแนนครับ รั้งอยู่ที่ 4 ยิง 7 เสีย 9 ประตูได้เสียติดลบ 2 สถานการณ์ตอนนี้ถ้าถามว่าจบหรือยังยังไม่จบนะ อาจจะยากซะหน่อย เพราะว่าตามพื้นที่อันดับ 2 ก็คือสโลวาเกียอยู่ 4 คะแนนนะครับ แล้วก็แข่งเท่ากันด้วย ส่วนทางฝั่งโปรตุเกสครับลอยลำเรียบร้อยครับ เข้ารอบ 100% เต็มไปแล้วนะฮะ 7 นัดเก็บได้ 21 คะแนนเต็มครับผม ยิง 27 เสียแค่ 2 ลูกเท่านั้นเอง ไอ้ 2 ลูกนี่เพิ่งจะเสียแมตช์ล่าสุดกับสโลวาเกียทั้ง 2 ลูกเลยนะไอ้ก่อนหน้านั้น 6 เกมนะพวกเขาไม่เสียประตูเลยนะครับแหมพูดแล้วเจ็บใจนะฮะลงทุนโปรตุเกสไปดัน ชนะแค่เฉือนๆซะงั้นแหมหงุดหงิดหงุดหงิดอ่ะคราวนี้มาดูผลงานของทั้งคู่ครับผมทางฝั่งโปรตุเกสครับอย่างที่บอกล่าสุดชนะสโลวาเกีย 3-2 นะฮะเสีย 2 ประตูในนัดล่าสุดก่อนหน้านั้นนี่โอ้โหยิงกระจุยถล่มทลายครับมีชนะลักเซมเบิร์ก 9-0 ด้วยนะฮะมีชนะไอซ์แลนด์ 1-0 ชนะบอสเนีย 3-0 ในบ้านเมื่อเลกแรกนะครับขณะที่บอสเนียครับผม 5 นัดหลังชนะ 2 แพ้ 3 ครับเกมล่าสุดดีหน่อยบุกไปชนะลิกเกนสไตน์ได้ 2-0 นะครับแต่พวกเขาแพ้เยอะครับมีบุกไปแพ้ไอซ์แลนด์ 0-1 มีเปิดบ้านแพ้ลักเซมเบิร์ก 0-2 อันนี้ถือว่าเสียหายอย่างแรงเลยนะ ผมบอกเลยว่าไอ้แมตช์ที่บอสเนียเปิดบ้านแพ้ลักเซมเบิร์กเนี่ยมันทำให้โอ้โหพวกเขาเหมือนโยนแต้มให้กับคู่แข่งไปโดยตรงอ่ะไม่งั้นณปัจจุบันเนี้ยถ้าเกิดบอสเนียชนะได้ตามทรงนะครับจะมี 12 คะแนนฮะที่ติดสโลวาเกียแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองตอนนี้เลยกลายเป็นว่าเป็นงานยากของบอสเนียไปเลยนะครับผมส่วนสภาพความพร้อมนะครับก็ทั้ง2ทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมด้วยกันทั้งคู่ครับไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนะฮะซึ่งบอสเนียชุดนี้เอาตรงๆนะเกมรุกก็ไม่ได้คีริวคีเร่นะครับมีทั้งเอดินเชโก้นะฮะดาวเตะจากเฟเนบาเช่วัย 37 ปีนะแต่ยังเล่นทีมชาติอยู่แล้วก็จะมีอามาดินเดมิโรวิชครับกองหน้าตัวหลักจากอัลส์บวกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอีกด้วยนะฤดูกาลนี้เล่นดีนะครับลง 7 นัดยิงไป 4 ลูกกับอีก 1 แอสซิสต์แล้วด้วยแล้วไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมแผงกลางยังมีราเดครูนิชจาก AC มิลานรวมไปถึงเบนจามินไทฮิโรวิชจากไอแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอีกตั้งหากครับโอ้นี่ตัวดังๆเยอะนะกองหลังก็มีทางด้านของแซกโกลาซินัสจากอตาลันตาอีกด้วยครับ จริงๆบอสเนียตัวไม่ธรรมดานะเนี่ยแต่ผลงานเนี่ยมันแปลกๆเหมือนกันส่วนทางฝั่งโปรตุเกสคงไม่ต้องสืบนะฮะตัวแน่นอยู่แล้วครับแผงหลังนี่ลูเบนดีแอสอันโตนิโอซิลวาเจ้ากันเซโลนะฮะแผงกลางมีทั้งเบอร์นาโดซิลวาแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสเกมรุกนี่ถ้าไม่นับคริสเตียโนโรนัลโดนะยังมีราฟาเอลเลอาครับกับกอนซาโลรามอสดาวเตะจากเปแอสเชอีกด้วยคือเป็นทีมที่มีดาราคับคั่งว่างั้นแต่วันนี้จะลงมากน้อยแค่ไหนต้องดูตัวนะอย่าลืมว่าโปรตุเกสเข้ารอบไปแล้วนะครับดังนั้นวันนี้บอสเนียเนี่ยต้องชนะโปรตุเกสให้ได้ย้ำนะครับว่าต้องชนะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดวันนี้บอสเนียเนี่ยเสือกแพ้ขึ้นมานะครับและอีกคู่หนึ่งนะฮะที่สโลวาเกียบุกไปเยือนลักเซมเบิร์กเนี่ย สโลวาเกียเกิดเก็บ3แต้มบุกไปชนะลักเซมเบิร์กได้ขึ้นมาคือจบเลยนะครับจะกลายเป็นโปรตุเกสกับลักเซมเบิร์กเนี่ยเข้ารอบแน่ๆแล้วอ๋อไม่สิลักเซมเบิร์กยังมีโอกาสอยู่แต่ว่าก็จะตัดทางด้านของบอสเนียออกจากสารระบบทันทีนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้3คะแนนบอสเนียพวกเขาต้องเล่นเพื่อ3คะแนนเท่านั้นนะฮะย้ำว่าเท่านั้นเพื่อต่อชีวิตในการที่จะไปเล่นฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายให้ได้ตัวผู้เล่นก็ถือว่าค่อนข้างจะครบอยู่นะครับแต่ผลงานเนี่ยมันดันไม่ดีเอาซะเลยในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกครั้งนี้นะฮะซึ่งต่างจากฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกที่พวกเขาผลงานยอดเยี่ยมล่าสุดนี่ได้เลื่อนชั้นไปอยู่ลีก A แล้วด้วยนะก็แปลกเหมือนกันว่าฟอร์มที่เคยดีๆในยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยมันหายไปไหนนะครับวันนี้เจอโปรตุเกสครับผมต้องบอกเลยว่าโปรตุเกสเข้ารอบไปแล้วอย่างที่ทราบกันนะฮะที่ผมบอกไปแล้วก็เหมือน job เขาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงมันก็เข้ารอบอยู่แล้วนะผมเชื่อว่าวันนี้โรเบโตมาร์ติเนสน่าจะมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นชัวร์ๆนะครับแต่ฟอร์มโปรตุเกสก็ยังดีอย่างต่อเนื่องนะนับตั้งแต่ที่แพ้โมร็อกโกครับในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์เป็นต้นมาพวกเขาก็ไม่แพ้ใครอีกเลยนะครับผมต้องบอกว่าตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมาครับผ่านมา 2 ปีละ 2 ปีนิดๆด้วยซ้ำไปโปรตุเกสแพ้แค่เกมเดียวนะครับก็คือแพ้โมร็อกโกที่กาตาร์นั่นแหละแล้วก็เสมอ 1 เกมนะครับที่เหลืออีก 16 นัดชนะหมดเลยครับทีมหาอะไรไม่รู้โคตรเก่งเลยคู่นี้ผมเลยมองอย่างนี้ครับว่าบอสเนียเนี่ยเล่นภายใต้ความกดดันนะครับต่อให้ได้เล่นในบ้านตัวเองก็ตามนะแต่ด้วยความที่มันกดดันตัวเองนะผมก็เลยมองว่าโปรตุเกสที่ relax มากกว่าสบายๆมากกว่าต่อให้เอาตัวสำรองวนลงมาเล่นก็ยังเหนือกว่าบอสเนียอยู่ดีนะครับอัตราต่อรองครับโปรตุเกสบุกมาต่อ1ลูกผมว่าผมขอเลือกลงทุนโปรตุเกสทีมเยือนนะหลายๆคนอาจจะมองบอสเนียว่าน่าลงทุนมากกว่านะครับเพราะว่าเกมมันบีบบังคับแล้วก็โปรตุเกสเข้ารอบไปแล้วถูกไหมแต่ผมกลับมองต่างนะผมมองว่าโปรตุเกสน่าจะเล่นแบบชิวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปเกมออกมาไม่น่าจะกดดันอะไรมากมายครับน่าจะทำออกมาได้ดีนะฮะถ้าต่อแค่ลูกเดียวจริงๆผมว่า 1-0 โปรตุเกสทำได้นะแต่ลูกที่2จะมาเมื่อไหร่มาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ต้องรอดูกันคู่นี้ผมขอวัดใจนะครับทีมเยือนโปรตุเกสราคาต่อ1ลูกถ้วนครับถัดมาเรายังอยู่ที่กลุ่ม J เหมือนเดิมครับไอซ์แลนด์เปิดบ้านเจอกับลิกเกนสไตน์นะครับเตะที่เมืองเรยาวิกนะฮะบ้านของไอซ์แลนด์ครับทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ย7นัดมี7คะแนนครับยิง11เสีย10รั้งอยู่ที่5รองบวยนะฮะขณะที่ลิกเกนสไตน์ทีมเยือนครับ7นัดมี0นะฮะแพ้ทุกนัดยิงได้1ประตูเสีย21ลูกครับยังคงเป็นสมันน้อยของยุโรปอยู่นะสำหรับลิกเกนสไตน์นะครับแพ้รวดทุกนัดฮะทางฝั่งไอซ์แลนด์นี่ต้องบอกว่ามีชนะอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ได้ชนะใครครับมีชนะบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาในบ้านตัวเองนี่แหละ 1-0 นะฮะ2นัดหลังที่พวกเขาไม่แพ้ใครนะเปิดบ้านชนะบอสเนีย 1-0 และล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอกับลักเซมเบิร์ก1-1นะครับ5เกมหลังชนะ1เสมอ1แพ้3ส่วนทางฝั่งลิกเกนสไตน์ครับแพ้รวดทุกนัดนะครับและอย่างที่บอกไปยิงประตูคู่แข่งได้แค่นัดเดียวลูกเดียวด้วยก็คือบุกไปแพ้บอสเนีย1-2นะครับผมบอสเนียนี่ชนะแค่ 2-1 เองนะน่าอายจริงๆทั้งคู่เจอกันนะครับก็ค่อนข้างจะบ่อยครับเพราะว่าเอาตรงๆก็อยู่ใน tier เดียวกันนะฮะเอาแค่เฉพาะในรอบประมาณสักไม่เกิน20ปีที่ผ่านมานี่แล้วกันนะครับเจอกันทั้งหมดเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมีลิกเกนสไตน์ชนะนัดหนึ่งด้วยนะเมื่อปี 2550 นะครับเป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับเปิดบ้านชนะไอซ์แลนด์ไป 3-0 นะเมื่อ 16 ปีที่แล้วแต่นอกนั้นที่เหลือครับไอซ์แลนด์เก็บเกลี้ยงเลยนะฮะผมชนะรวดมาโดยตลอดและหลังๆนะเอาแค่เฉพาะ 4 นัดหลังสุดที่เจอกันไอซ์แลนด์เนี่ยชนะลิกเกนสไตน์แบบชนิดที่เรียกว่ากระจุยครับ 4-0 4-1 7-0 ด้วยล่าสุดนี่คือ 7-0 นะ ก็ในรายการนี่แหละเกมบุกไปเยือนลิกเกนสไตน์ครับไอซ์แลนด์บุกไปกด 7-0 นะครับโอ้โหวันนี้กลับมาเล่นที่บ้านจะโดนกี่ลูกเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันคือต้องบอกว่าไอซ์แลนด์เนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมนักเตะหลายคนก็เล่นอยู่ในทีมใหญ่ๆของยุโรปเยอะครับตัวที่แบบผมว่าเด่นในชุดนี้นะผมมองไปที่กองหน้า FC โคเปนเฮเกนวัย 19 ปีครับออริออสคาซันดูแล้วน่าจะอยู่โคเปนเฮเกนไม่นานด้วยนะเพราะว่าเจ้าตัวนี่เล่นดีเหลือเกินนะครับทีมใหญ่ๆในยุโรปก็จับจ้องกันอยู่นอกจากนี้แล้วก็ยังมีทางด้านของอาร์เนอร์ซิกเกอร์ซันด้วยนะครับที่เล่นอยู่กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นอยู่ในอังกฤษนะครับอยู่ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพขณะที่ทางฝั่งลิกเกนสไตน์นี่ผมขอผ่านเลยได้ไหมผู้เล่นนี่ผมไม่รู้จักจริงๆฮะคือต้องบอกอย่างนี้ครับลิกเกนสไตน์ประชากรเขาน้อยนะครับผมมีไม่กี่คนเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็นักฟุตบอลทีมชาติของเขานี่ยังเป็นแบบระบบกึ่งอาชีพอยู่เลยบางคนนี่ไม่มีสโมสรอยู่นะครับถึงเวลาเรียกติดทีมชาติก็ค่อยมาซ้อมทีอะไรแบบเนี้ย ตัวที่แบบดังสุดแล้วกันนะเดนิสซาลาโนวิชครับอดีตกองหน้าที่เคยเล่นอยู่กับสโมสรลาติฮะผมลีกในฟินแลนด์นะฮะนอกนั้นนี่โอ้โหไม่รู้จักขอผ่านแล้วกันนะโดยคู่นี้นะครับพูดถึงไอซ์แลนด์ซะหน่อยนะก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่มีผลงานในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับก็ต้องบอกว่านับตั้งแต่ที่หมดยุคพวก generation ทองของเขานะอย่างพวกเบิร์ดกุดมุนซันอะไรพวกนี้ไปนะครับไอซ์แลนด์ก็เหมือนกับ downgrade ตัวเองทีมตัวเองลงมานะฮะถ้าไม่ได้เจอทีมมันอ่อนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดนะครับแต่วันนี้เจอลิกเกนสไตน์ครับอ่อนกว่ามากซะเหลือเกินฮะคือ head to head ที่เจอกันพวกเขาเหนือกว่าแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากๆอ่ะแพ้แค่เกมเดียวครับที่เหลือคือชนะเกือบทั้งหมดเลยมีเสมออีกแมตช์นึงมั้งแล้ววันนี้เจอทีมที่อ่อนสุดๆในสายด้วยนะครับจะเรียกว่าอ่อนที่สุดในยุโรปผมก็พูดได้นะคือลิกเกนสไตน์เนี่ย23 นัดหลังสุดในระดับชาติครับเสมอ3แพ้20ฮะไม่มีชนะเลยอย่างนี้เรียกว่าอ่อนได้ไหมวันนี้ไม่น่ามีปัญหาหรอกเอาตรงๆคู่นี้ข้อมูลไม่ค่อยเยอะไอซ์แลนด์ดูดีกว่าเยอะครับผมแล้วผมว่ายิงเยอะด้วยนะเพราะว่าถึงแม้ว่าไอซ์แลนด์อันดับจะดูเหมือนแย่แต่ถ้าดูตามแบบตามหลักคณิตศาสตร์เนี่ยพวกเขาจะมีโอกาสเข้ารอบอยู่นะครับเพราะถ้า3นัดที่เหลือเก็บได้9คะแนนเต็มก็มี16คะแนนนะฮะก็ลุ้นสโลวาเกียได้ไม่ให้ชนะอะไรแบบเนี้ยนะผมว่าไอซ์แลนด์น่าจะยังเต็มที่ในนัดนี้อยู่แล้วเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองด้วยนะครับมันไม่มีเหตุผลที่ต้องผ่อนอะไรครับตาต่อรองแพงหน่อยฮะ3ลูกควบ3ลูกครึ่งแต่ผมเชื่อว่ายิงถึงนะถ้าเกมเยือนบุกไปชนะเขาโอ้โหตั้ง 7-0 นี่กลับมาเล่นในบ้านชนะ 2-0 3-0 ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ ผมว่าวันนี้ยิงเยอะไอซ์แลนด์ชนะขาดนะครับเชื่อว่าชนะเกินแต้มต่อด้วยนะฮะคู่นี้ลงทุนทางฝั่งเจ้าบ้านไอซ์แลนด์นะครับ คู่ถัดมาครับยังอยู่ในกลุ่ม J เหมือนเดิมครับและคู่นี้ผมว่าน่าจะมันนะลักเซมเบิร์กเปิดบ้านเจอกับสโลวาเกียครับเจ้าถิ่นลักเซมเบิร์ก7นัดมี11คะแนนรั้งอยู่ที่3ครับยิง8เสีย17ประตูได้เสียติดลบ9ขณะที่สโลวาเกียครับเป็นรองจ่าฝูงครับ7นัดมี13คะแนนยิง10เสีย5ประตูได้เสียบวก5นะครับแต้มห่างแค่2แต้มวันนี้ถือว่าเป็นการแข่งกันโดยตรงนะซึ่ง ถ้าเกิดวันนี้สโลวาเกียซึ่งดูเป็นต่ออยู่แล้วตามทรงบอลครับบุกมาเอาชนะลักเซมเบิร์กได้นะฮะจะเป็น16คะแนนนะครับแล้วก็พวกเขานี่แทบจะเรียกได้ว่าแทบจะการันตีการผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายแล้วครับ 99% ดังนั้นวันนี้ถือว่าสำคัญมากครับนอกจากเพิ่มแต้มให้ตัวเองยังเป็นการตัดแต้มทีมที่ตามหลังอยู่แบบใกล้ๆอย่างลักเซมเบิร์กด้วยนะครับ ผลงานช่วงหลังๆของทั้ง2ทีมครับสโลวาเกียนะฮะเอาทีมเยือนก่อนชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้โปรตุเกส2-3นะฮะเล่นดีนะบอกเลยไม่ใช่เล่นไม่ดีเล่นโคตรดีเลยครับแต่โปรตุเกสมันเหนือกว่าเยอะนะก็ตามทรงนะครับส่วนทางฝั่งลักเซมเบิร์กครับ5นัดหลังชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับโดย2เกมหลังนี่เป็นการแพ้โปรตุเกส0-9แล้วก็มาเสมอกับไอซ์แลนด์1-1นะครับไม่รู้ว่าทองลอกหรือยังนะลักเซมเบิร์กซึ่งลักเซมเบิร์กชุดนี้นี่ก็มีตัวดังอยู่ตัวหนึ่งนะให้ผมได้พูดถึงก็คือเลอันโดรบาเรโรนะครับผมกองกลางห้องเครื่องจากไมล์05อันนี้ตัวหลักของทีมแล้วก็เล่นดีมากๆนอกนั้นอีกหลายๆตัวนี้ผมแทบไม่รู้จักเลยนะครับผมจะมีหนึ่งตัวถ้าเกิดใครดูฟุตบอลยูโรป้าบ่อยๆครับอันโทนี่มอริสครับผู้รักษาประตูตัวเก่าจากสโมสรยูเนียนเซงกิลอยนะครับผมในลีกเบลเยียมนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแล้วกันที่แบบเป็นสตาร์ของเขานะครับที่เหลือผมไม่รู้จักฮะจากใจเลยแต่โดยรวมเล่นดีนะลักเซมเบิร์กปีนี้ถือว่าใช้ได้ครับขณะที่สโลวาเกียชุดนี้นี่จุดเด่นอยู่ที่เกมรับกับเกมกลางนะฮะกองกลางถือว่าเก่งมากครับไม่ว่าจะเป็นยูรัตคุชก้านะครับผมกองกลางตัวเก๋าวัย36ปีจากสโลวานบราติสลาวาอันนี้โลดแล่นในทีมใหญ่ๆของยุโรปมาหมดแล้วนะในอาชีพการค้าแข้งและที่ขาดไม่ได้ครับคือสตานิสลาฟโลบอตกากองกลางห้องเครื่องตัวหลักจากนาโปลีนะครับมั่นใจฮะวันนี้ได้ลงสนามชัวร์ 100% นะครับผมนอกนั้นแล้วกองหลังครับก็จะได้ทางด้านของมิลานสกิเนียครับมาคุมเกมรับนะฮะแล้วก็มีดาวิดฮังโคครับแบ็กซ้ายจากเฟเยนูร์ดที่เล่นในสโมสรก็เล่นได้ดีมากๆนะครับซึ่งผมดูฟอร์มสโลวาเกียนะในการที่เล่นกับโปรตุเกสถึงแม้ว่าจะแพ้แต่พวกเขาเล่นดีนะครับผมพูดเลยว่าเล่นดีมากๆนะฮะเราจะพูดถึงความเก่าในระดับนานาชาติแน่นอนครับสโลวาเกียมีมากกว่าลักเซมเบิร์กชัวร์ๆลักเซมเบิร์กเหมือนมาแบบเพิ่งจะเป็นดาวรุ่งโผล่ขึ้นมาปีเนี้ยผมพูดเลยเพิ่งจะดีขึ้นมานะครับผมฟอร์มก็ดีใช้ได้แต่วันไหนเละก็ไม่เอาอ่าวเหมือนกันดูอย่างแมตช์ที่แพ้โปรตุเกสก็เละอยู่นะฮะผมว่าสโลวาเกียครับในสถานการณ์ที่หน้าสิวหน้าขวายแบบนี้เนี่ยควรจะต้องทำได้ดีมากกว่าลักเซมเบิร์กนะถึงแม้ว่าจะต้องบุกมาเยือนก็ตามนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไม่ได้ดูแค่ผลสกอร์ที่ผ่านมาอย่างเดียวนะผมดูถึงเรื่องของการเล่นระบบการเล่นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะด้วยนะครับลักเซมเบิร์กเนี่ยจุดเด่นเลยนะที่ผมดูจากการเล่นกับแต่ละทีมพวกเขาค่อนข้างจะมีวินัยในการเล่นนะครับผมคือแบบ ตั้งรับเป็นแผงขึ้นเกมก็ค่อยๆลำเลียงขึ้นไปเป็นแผงอะไรแบบเนี้ยเล่นในเรื่องของระบบเป็นหลักครับแต่ว่าความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นก็ต้องบอกว่าเป็นรองสโลวาเกียอยู่เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะวันนี้เนี่ยผมตีไปก่อนเลยว่าลักเซมเบิร์กอ่ะไม่น่าจะทำประตูใส่สโลวาเกียได้นะครับผมมองว่าสโลวาเกียมีแต่จะยิงได้นะฮะคู่นี้อัตราต่อรองเปิดมาทีมเยือนต่อปปเฮ้ยผมว่ามันเป็นราคาที่แม่งโคตรน่าลงทุนเลยนะ คุณคิดดูนะสโลวาเกียนัดนี้ถ้าเกิดชนะเนี่ยการันตีแทบจะการันตีผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลยูโรนะฮะสัก 90% ละแล้วคุณเจอลักเซมเบิร์กคุณจะไม่เอาชนะเหรอผมถามหน่อยมันสามารถที่จะแบบปิดกล่องได้เลยนะวันนี้ทางฝั่งสโลวาเกียเพราะว่าถัดไปเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายนะคุณเปิดบ้านก็จริงเนี่ยเจอไอซ์แลนด์นะครับผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนัดสุดท้ายบุกไปเยือนบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาก็ไม่ใช่งานหมูอ่ะวันนี้ดูแล้วเนี่ยสโลวาเกียควรจะต้องทำให้ได้ดีที่สุดครับถ้า3คะแนนได้ทำเลยเอาให้จบนะฮะแมตช์หน้าเนี่ยเสมอไอซ์แลนด์ก็ยังเข้ารอบวันนี้ผมมองว่าสโลวาเกียเอาจริงจังครับและเชื่อว่าด้วยความเก๋าประสบการณ์ในระดับนานาชาติมากกว่านะฮะจะสามารถบุกมาชนะลักเซมเบิร์กได้ในที่สุดนะครับอัตราต่อรองปปครับคู่นี้เชียร์ทีมเยือนได้เลยนะฮะและคู่ที่เด็ดของคลิปนี้นะครับผมคู่หลักของเราครับกลุ่ม F เบลเยียมเปิดบ้านเจอกับสวีเดนครับโดยทางฝั่งเบลเยียมครับ6นัดมี16คะแนนนะฮะยิง16เสีย3ประตูได้เสียบวก13ลูกส่วนสวีเดนครับ5นัดมีเพียง6คะแนนเท่านั้นนะฮะยิง11เสีย8นะครับผมซึ่งวันนี้ต้องบอกว่ามีความหมายกับทั้ง2ทีมเหมือนกันฮะเพราะถ้าเบลเยียมเก็บชัยชนะเหนือสวีเดนได้ไม่ว่าจะด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ตามแต่นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นจะการันตีการผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายที่เยอรมันโดยอัตโนมัติทันทีนะแต้มมันจะขาดทันทีนะครับผมจบที่1ที่2เท่านั้นแหละนะแข่งกับออสเตรียแต่ว่าคือแบบขาดไปเลยนะครับผลงานของทั้งคู่ช่วงหลังก็ต้องบอกว่าเบลเยียมนี่โอ้โหฟอร์มเด็ดมากนะนัดล่าสุดนี่ก็บุกไปชนะรองจ่าฝูงอย่างออสเตรียได้3-2ด้วยนะครับผมก็มีโดนใบแดงไปคนนึงด้วยนะเอามาดูโอนาน่านะครับผมแหมตอนแรกอ่านชื่อย่อนึกว่าอังเดโอนาน่านะฮะอยู่คนละชาติกันทำให้พวกเขาเนี่ยก็เกือบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันครับจากการบุกไปเยือนออสเตรียแต่ถึงที่สุดก็ได้3คะแนนที่ล้ำค่ากลับมาครับ4นัดหลังสุดครับพวกเขาชนะรวดทุกเกมส่วนทางฝั่งสวีเดนครับ5นัดหลังสุดนี่ชนะแพ้สลับกันมาเรื่อยนะครับเป็นการชนะ3แล้วก็แพ้2เกมล่าสุดนี้เปิดบ้านถล่มมอลโดวาไปได้3-1ครับผมแต่เกมที่แพ้ก็มีแพ้ออสเตรียคาบ้าน 1-3 แล้วก็บุกไปแพ้ออสเตรียนะฮะอีกนัดหนึ่งนะฮะ0-2ครับผมส่วนแมตช์แรกที่ทั้งคู่เจอกันนะของสายนี้ก็เป็นเบลเยียมที่บุกไปเอาชนะมาได้นะครับ3-0ต้องบอกว่าสวีเดนชุดนี้ยุคนี้เนี่ยมาตรฐานมีแอบตกไปเหมือนกันนะครับทั้งนั้นที่ดาราของทีมก็มีนะ 3 4 5 คนไม่น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักครับจากนิวคาสเซิลเอมิลฟอสเบิร์กจากอาร์เบไลซิกนะครับผม เดยันครูเซฟกี้ด้วยจากท็อตแนมฮอสเปอร์นี่เกมรุกอย่างเดียวนี่ก็เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนะครับยังไม่รวมถึงตัวเก่าอย่างอัลวินเอ็กดาวนะครับอีกหนึ่งตัวที่เล่นอยู่กับสเปเซียรายนี้ก็ลดแล่นในเวทียุโรปกับทีมใหญ่มาหลายทีมแล้วนะครับเซนเตอร์ฮาฟก็เป็นวิกตอร์เลนเดเลฟจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะผู้รักษาประตูครับโรบินโอเซนของแอสตันวิลล่านะครับผมมือ 2 จริงๆไม่ขี้เหร่นะสวีเดนชุดเนี้ยรายชื่อที่พูดมานี่แบรนด์เนมทั้งนั้นแต่ถ้าเทียบกับเบลเยียมก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นรองครับตัวผู้เล่นเบลเยียมนี่โอ้โหตัวระดับแบบระดับ top เพียบนะฮะพี่ตู้โรเมลูลูกากูอย่างงี้แยนฟาทองเก้นวอลฟาสนะครับผมรวมไปถึงไอตัวที่อยู่แมนซิอย่างเยเรมี่เดอกูด้วยตัวนี้ก็เล่นดีนะฮะอายุ21เท่านั้นเองอ่ะว่าแล้วไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมสักหน่อยดีกว่าคู่หลักของเราเนาะโดยเบลเยียมของโดมินิโกเทเดสโกครับจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นแมสเซลเซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นวอลฟาสกับยานฟาทองเก้นแบ็คขวาเป็นทิโมธีคัสตานครับแบ็คซ้ายเป็นอาร์เธอร์เทียเต้กลาง3ตัวเป็นยูริเทเลมองโอเรมังกาล่าแล้วก็ยานิคคาราสโกตัวรุก3ตัวครับเป็นโดดี้ลูเกบากิโอนะฮะยิง2ประตูเมื่อแมตช์ที่แล้วครับเล่นร่วมกับโรเมลลูกาคูแล้วก็เยเรมี่โดกูครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับสวีเดนของกุนซือแยนแอนเดอร์สันครับจะใช้ระบบ 4-4-2 นะฮะผู้รักษาประตูเป็นโรบินโอเซนเซนเตอร์ฮาร์เป็นกุสตาฟลาเกอร์เบลเก้จับคู่กับวิกตอร์เลนเดเลฟแบ็คขวาเป็นลินุสวอลควิสแบ็คซ้ายเป็นลุดวิกอากุสตินสันไอตัวนี้ก็ดังอยู่นะเล่นอยู่กับอันเดอร์เลชนะครับกลาง4ตัวครับฝั่งขวาเป็นเดยันคูลูเซฟกี้ฝั่งซ้ายเป็นเจสเปอร์คาร์สันตรงกลาง2ตัวครับเป็นคริสโตเฟอร์โอเซนกับอัลบินเอ็กดาวคู่หน้าเป็นทางด้านของวิกเตอร์เกียวเคเรสจับคู่กับวิกเตอร์คลาสสันนะครับก็ในกรณีที่ถ้าเกิดอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยไม่สามารถเช็คฟิตผ่านลงสนามได้นะฮะซึ่งหลังจากได้อ่านรายชื่อมาแล้วนะครับผมแน่นอนฮะเบลเยียมก็ข่มสวีเดนอยู่เยอะประมาณนึงเลยทีเดียวและที่สำคัญครับผลงานนะครับในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกของพวกเขานะฮะต้องบอกว่าโคตรจะดีเลยนะครับผมพวกเขานี่แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะฮะอันนี้พูดถึงรอบคัดเลือกนะคือการแพ้เวลครับเมื่อปี 2015 เดือนมิถุนายนนะฮะนอกนั้นที่เหลือนะครับชนะ 19 เสมอ 1 ครับคือผลงานคือโคตรดีเลยในรอบคัดเลือกนะของเบลเยียมและแน่นอนครับมันเป็นตัวบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าไม่ว่าเขาจะเข้ารอบไปแล้วหรือไม่อย่างไรก็ตามแต่เบลเยียมยังคงจริงจังเสมอนะครับขณะที่สวีเดนเองเนี่ยถึงแม้ว่าตามหลักพวกเขายังมีลุ้นเข้ารอบอยู่นะฮะแต่แต้มมันก็ช่างห่างซะเหลือเกินและฟอร์มสวีเดนครับดูแล้วก็เข็นยากเข็นลำบากนะครับบางแมตช์ดูแล้วควรจะต้องได้แต้มก็ไม่ได้แต้มนะฮะอะไรแบบเนี้ยจริงๆพวกเขาอ่ะสู้ได้นะกับทั้ง ออสเตรียแล้วก็ทางด้านของเบลเยียมนะครับแต่ว่าเจอทีไรแพ้หมดเลยอ่ะคือพวกเขาชนะทีมล่างๆหมดเลยแต่แพ้ออสเตรียไปกลับนะครับแล้วก็เบลเยียมนี่แพ้ไป1นัดแล้วที่บ้าน0-3ไม่รู้วันนี้เนี่ยจะโดนไปกลับอีกหรือเปล่านะซึ่งถ้าถามใจผมครับโอกาสจะโดนไปกลับก็สูงไม่ใช่เล่นนะฮะเบลเยียมครับสถานการณ์ค่อนข้างจะสดใสมากๆแล้วล่ะ 99% ผมพูดเลยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่การได้เล่นในบ้านตัวเองครับผมต่อหน้าแฟนบอลเป็นหมื่นๆเบลเยียมคงผ่อนไม่ได้ครับมันต้องกู้ศรัทธาแฟนบอลคืนมาช่วงปี2ปีหลังนี่แอบมี drop ไปบ้างเหมือนกันนะแล้ววันนี้เนี่ยไม่มีเควินเดอบรอยด้วย อาจจะต้องแบบขยันวิ่งกันสักหน่อยแต่ตัวอื่นผมว่าเขาเก่งอะเล่นในบ้านตัวเองเจอสวีเดนควรต้องชนะครับมันควรต้องชนะนะฮะอย่างน้อยลูกหนึ่งคุณต้องยิงอะแล้วอัตราต่อรองเปิดมาเหมือนรู้ว่าผมพูดอะไรครับเปิดมาเบลเยียมต่อ1ลูกครับคู่นี้ทำใจลำบากแต่ผมก็ยังต้องเชียร์เบลเยียมเจ้าถิ่นนะขออยู่ต่อเบลเยียมแล้วกันนะฮะเจ้าถิ่นเชื่อว่าน่าจะชนะได้นะครับสกอร์ที่คาดผมตีว่าชนะสัก 2-0 แล้วกันนะฮะแบบเฉือนๆสบายๆนะฮะ2-0นะครับคิดว่าจบเท่าไหร่คู่นี้มาทายผลสกอร์เล่นกันได้เลยครับและนี่คือ5คู่ประจำวันจันทร์ที่16ตุลาคมนะครับมาทวนอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคู่แรกผมให้อยู่ต่อเนเธอร์แลนด์ทีมเยือนราคาครึ่งลูกนะครับคู่ที่2อยู่ต่อโปรตุเกสทีมเยือนราคา1ลูกคู่ที่3ครับอยู่ต่อไอซ์แลนด์เจ้าบ้านราคา3ลูกควบ3ลูกครึ่งคู่4ครับผมให้อยู่ต่อสโลวาเกียทีมเยือนราคาปปและคู่สุดท้ายผมให้อยู่ต่อเบลเยียมเจ้าบ้านราคา1ลูกนะครับสกอร์ที่คาดเบลเยียมชนะ2-0นะครับผมยังไงมาร่วมสนุกทายผลสกอร์กับคู่ระหว่างเบลเยียมและสวีเดนได้เลยนะครับพรุ่งนี้มีบอลอีก1วันในช่วง FIFA Day ก่อนจะพักกัน2วันนะครับทีมชาติไทยของเราก็เตะด้วยนะเดี๋ยวมาให้กำลังใจทีมชาติไทยปูนๆกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ